เดี๋ยววันนี้เราจะมาแกะกล่อง นินจาฟูดดี้ นะคะ ตัวนี้จะเป็น Pressure Cooker แล้วก็จะเป็น Air Fryer หรือว่าเป็นหม้อทอดไร้น้ำมันนะคะ อันนี้ก็จะมีในกล่องก็จะมีคู่มือนะคะ คู่มือแล้วก็ตัวนี้จะเป็นแผ่นเป็นจานนะคะ เป็นคล้ายๆกับ เป็นแผ่นรองเป็นถาดรอง เพื่อว่าสำหรับทอดหรือย่างนะคะ มันจะเป็นรูๆนะคะ เดี๋ยวมาดูกันต่อนะคะว่าในกล่องนี้มีอะไรบ้างนะคะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นฝาหม้อนะคะ หรือเรียกอีกอย่างก็คือ pressure cooker lid นะคะ อันนี้มันจะเป็นฝาหม้อสำหรับแรงดันอัดไอน้ำนะคะ ส่วนตัวนี้นะคะก็จะเป็น เขาเรียกเป็นตัวตะแกรงสำหรับตากพวกเนื้อนะคะ เพราะว่าเราสามารถที่จะทำเนื้อแห้งได้นะคะ ต่อไปนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวหม้อนะคะ ตัวหม้อนินจานะคะ เดี๋ยวให้ลูกชายยกออกมา ค่อนข้างจะใหญ่นิดนึงนะคะ อันนี้ 6.5 ควอตนะคะ เขาเรียกไม่แน่ใจภาษาไทยว่าอะไร น่าจะใหญ่กว่า 6.5 ลิตร ค่อนข้างจะใหญ่ นะคะ อันนี้นะคะ นี่นะคะ เป็นตัวหม้อนินจานะคะ ค่อนข้างจะใหญ่นะคะ หม้อนินจาตัวนี้ก็คือจะเป็นหม้อทอดไร้น้ำมัน แล้วก็จะสามารถใช้ไอน้ำในการทำกับข้าวหรือว่าเป็น pressure cooker นะคะ เดี๋ยวดูว่าข้างในมีอะไรบ้างนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตะแกรงเป็นตัวตั้ง เขาเรียกอะไรอะที่สำหรับถาดพวก สำหรับที่จะใช้ตะแกรงสำหรับตากเนื้อแห้งอะไรพวกนั้นนะคะ มันทำพวกอาหารแห้งได้พวก dehydrate นะคะ แล้วก็ตัวนี้หม้อทอดนะคะ แล้วก็ตัวนี้จะลักษณะคล้ายหม้อหุงข้าวนะคะ ตัวใหญ่เนี่ยเป็นคล้ายหม้อหุงข้าว แต่ว่าจะเป็น ตัวนี้สำหรับที่จะใช้สำหรับ pressure cooker เลยนะคะ ตัวนี้ แล้วก็เป็นตัวหม้อค่อนข้าง หนักนะคะ นี่นะคะ นินจา Pressure Cooker and Air Fryer นะคะ ขอบพระคุณมากๆนะคะที่รับชม ถ้ายังไม่กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามนะคะ เพื่อว่าเราจะได้แชร์ข้อมูลดีๆจากหม้อนินจา แล้วก็แชร์ประสบการณ์ดีๆของคนไทยที่อาศัยอยู่แคนาดานะคะ ขอบพระคุณทุกๆกำลังใจ เจอกันใหม่วิดีโอหน้าค่ะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ
Beep beep.
Chicken, chicken.